บลูเบอร์รี่ชีสเค้กครั้งแรกจะเป็นยังไง ก่อนอื่นใส่ครีมชีสน้ำตาลโยเกิร์ตนมข้นหวานนมสดไข่ไก่แป้งเค้กเกลือลงไปผสมค่ะ วันนี้สมายใช้เครื่องผสมของ Kenwood นะคะ ผสมได้เนื้อเนียนมาก ต่อมาเตรียมแครกเกอร์กับเนยกันค่ะ แครกเกอร์นะคะ สมายใช้เครื่องปั่นของบราวน์ค่ะ ปั่นไม่กี่วินะคะ ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็เอามาผสมกันแบบนี้นะคะ ไว้กรุเป็นชั้นแรกของเค้กค่ะ กดๆให้แน่นนิดนึงนะคะ แล้วเทครีมชีสที่ผสมไว้ลงไปเลยค่ะ เนื้อเนียนมาก มาทำบลูเบอร์รี่แยมกันต่อเลยค่ะ แล้วเอาไปตั้งไฟนะคะ จะบอกว่าเตาไฟฟ้าของ Axia คือร้อนเร็วมากค่ะ ส่วน hood ดูดควันนะคะ แค่โบกสะบัดแบบนี้ก็เปิดได้แล้วค่ะ เอาใจไปเลย
I give you my heart.
ก่อนแต่งหน้าเค้กนะคะ มาวอร์มเตากันค่ะ จะอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สี่สิบ นาทีค่ะ เตาอบของ Axia นะคะ สามารถ preheating ไว้ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่นะคะ เขาก็จะเตือนว่าเตาพร้อมแล้วค่ะ เราก็เอาเค้กเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาโอเคไหมคะ มาชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อืม
อืมอร่อย
อย่างที่เห็นนะคะ รสชาติอาจจะยังไม่เป๊ะค่ะ คงต้องฝึกอีกนิดค่ะ แต่พอมีอุปกรณ์ดีๆนะคะ ก็ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น โมเมนต์ในครัววันนี้เลยเต็มไปด้วยความสุขค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ